สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงปักษ์หลังนะคะของเดือนพฤศจิกายนนะ มาถึงชาวพิจิกกันแล้วค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ แบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ เป็นดวงสำหรับคนมีประเด็นความรักนะ ถ้าโสดหรือว่าเรารักเก่ามีแยกให้นะคะทำนายแล้วนะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็เป็นเดือนเกิดของชาวพิจิกหลายๆท่านด้วยยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขมีความสมหวังนะคะ ทุกด้านเลยโดยเฉพาะความรักนะคะ มาเริ่มกันนะคะที่กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวพิจิกค่ะ กองที่2นะคะตัวตนของคนรักแล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับ Judgment กับหัว อาจจะยังมีเรื่องราวบางอย่างที่ยังเคลียร์ไม่ลงนะคะ หรือว่ารอคอยข่าวดีบางอย่างอาจจะยังมาไม่ถึงนะ ก็ประคับประคองไปก่อนนะคะ ในช่วง2อาทิตย์หลังนี้เนาะ มาดูไพ่คุณนะคะ เอสวอนกับหัวนะคะ เรื่องราวที่มันยังไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ หรือข่าวดีที่เรารอคอยแล้วมันยังไม่ได้รับเนี่ย ก็ต้องให้เวลานะคะ อย่าไปใจร้อน ถ้าใจร้อนอาจจะทำให้เรื่องราวที่มันมีปัญหาอยู่แล้วมันบานปลายได้นะคะ อย่าอารมณ์ร้อนใส่คนรักด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ใบต่อมาเป็นคิงถือดาบนะ ตัวคุณเองต้องมีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ ต้องรอได้นะ แล้วก็ต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจทุกเรื่องเลยนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะ เราอาจจะต้องเป็นผู้นำค่ะในช่วงเวลานี้นะ ในเรื่องความสัมพันธ์ เด็กถือกระทานะคะ คุณอาจจะมี passion เยอะแหละ อยากทำนู่นทำนี่ หรือว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันแบบไปได้เร็ว แต่ว่าบางทีเราต้องดูสถานการณ์แล้วก็ดูคนรักด้วยว่าเขาพร้อมไหมนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่อยากให้คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี ควบคุมความคิดตัวเองให้ดีนะคะใบสุดท้ายก็ดีค่ะ เป็นคิงถือเหรียญ ท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะมีความมั่นคงในรูปแบบที่คุณต้องการหรือว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินนะคะ หรือเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ขอแค่เราแบบรู้ใจตัวเองแล้วเรามั่นคงอะนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์มันก็จะดีตามไปด้วยนะ มาดูไพ่ของคนรักบ้างนะ เป็นอย่างไรนะคะ สองคทากับหัวความไม่แน่ไม่นอนนะคะ ช่วงเวลานี้ตัวเขาเองอาจจะมีเรื่องส่วนตัวต้องจัดการด้วยนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคตอะนะคะ ที่ไม่แน่ไม่นอนของเขาทำให้เขาเครียดอยู่ด้วย แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอย่าเพิ่งไปคาดคั้นอะไรนะ ถ้าอยากให้เขาทำอะไรให้ต้องรอนิดนึงนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาเนาะ แล้วก็มีไฮราฟอนกับหัวนะคะ นี้ต่อเนื่องเลยว่าความมั่นคงเนี่ยเป็นปัจจัยหลักสำคัญเลยสำหรับเขาในช่วงนี้นะคะ น่าที่จะต้องดิวอยู่กับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานนี่แหละค่ะ เรื่องของ การเงินอะไรต่างๆด้วย แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักถามหาสถานะเนี่ยบอกเลยว่ารอนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ10เหรียญก็ยังกลับหัวอยู่ น่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินจริงๆนะคะ ตอกย้ำมาถึง3ใบ แล้วก็ ในเชิงความรักด้วย มันต้องแบบให้เวลากันก่อน ถ้าคุณถามว่าคนนี้จะสามารถพัฒนาถึงขั้นแต่งงานได้ไหมได้นะ เพราะว่าไพ่ของการแต่งงานขึ้นมา2ใบ แต่ขึ้นกับหัวหมดเลย แปลว่าต้องใช้เวลานะคะ ในตอนนี้เขาเองยังมีพลังงาน9ถ้วยเข้ามาช่วยนะ แปลว่าท้ายที่สุดเนี่ยทุกปัญหาที่เขาฟันฝ่าอยู่ ที่เมย์บอกว่าเกี่ยวกับงานเนี่ย เขาจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เขาจะมีความสุขนะคะ ปลายเดือนนี้นะ มีข่าวดีเข้ามา แล้วก็เรื่องความรักเนี่ย ก็จะมีเวลาให้คุณมากขึ้นนะคะ อย่างน้อยถ้ายังไม่ได้คอมมิตเมนต์หรือว่าอะไรที่คุณตั้งเป้าไว้เนี่ย เขาก็จะเอาความสุขมาให้คุณนะคะ มากพอที่ทำให้คุณก็มีความสุขไปด้วยแหละนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่บทสรุปของปักหลังนะคะ แฮงแมนกลับหัวแล้วนะคะ แปลว่าสภาวะอึดอัดใจเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับคุณ2คนไปนานนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะทุกอย่าง 5ดาบกลับหัว ถ้ามีอุปสรรคอะไรที่มันรุนแรงในอดีตก็จะผ่านไป แล้วก็ถ้ามีแบบข้อพิพาทกันทะเลาะกันนะคะ ก็จะมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ไปต่อนะคะ ไปต่อมานะคะ 10ถ้วยกลับหัว ก็หมายถึงชีวิตคู่ที่มีความสุขนะคะ ชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น การได้ลงเอยแต่งงานค่ะ เกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตนะคะ ก็ต้องให้เวลานะ อันนี้ก็คือพลังงานขึ้นมาซ้ำนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นเด็กถือถ้วยนะ ถึงจะยังไม่ได้มีความชัดเจนมั่นคงในรูปแบบที่ต้องการ แต่ก็มีความสุขที่มอบให้แก่กันได้ในทันทีนะคะ การให้กำลังใจซึ่งกันและกันจะช่วยได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle นะ ท่านไหนที่ดูแล้วรู้สึกว่าสอดคล้องกับดวงตัวเองในช่วงนี้ก็สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าใครอยากจะดูเพิ่มนะคะ แบบเป็นส่วนตัวนะ Passion นะคะ very soon แล้วก็ flirt ก็ควรที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้แบบสบายๆก่อนในช่วงนี้ค่ะ อย่าเพิ่งไปคาดคั้น กำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะคะ ให้คนรักทำให้เนาะ เดี๋ยว พลังงานบวกเนี่ยก็จะเข้ามาเร็วๆนี้เองนะคะ passion ก็คือตัวคุณเองมี passion เยอะนะ แต่คุณก็ต้องดูอีกฝั่งด้วยว่าเขาพร้อมไม่พร้อมยังไงนะ ก็อย่าไปซีเรียสมากนะคะ ก็ไม่ต้อง control ทุกอย่างหรอกในความสัมพันธ์ค่ะ ไปได้เรื่อยๆนะ แล้วก็เอาไม่นานเกินรอนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะ เขาก็จะ catch up กับคุณได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำด้วยนะ Forgiveness นะคะ Compromise แล้วก็ Ask your angels ในบางคู่เนี่ยก็อาจจะต้องมีเรื่องราวที่ต้อง compromise กันนะคะ หรือว่าการเคลียร์ใจ ถ้าเกิดเคยมีประเด็นทะเลาะกันนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะต้องมีการเคลียร์กันนะคะ พูดคุยกัน แล้วก็มีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เกิดขึ้นได้ในช่วงปักหลังนี้นะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเคลียร์ แล้วก็ Ask your angels เป็นไพ่ขอพรด้วย ในช่วงเดือนเกิดพอดีนะคะได้ไพ่ขอพรก็ถือว่าเป็นคำอวยพรจากจักรวาลนะ คุณอยากได้อะไรคุณสามารถที่จะอธิษฐานจิตได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันที่ Love Message นะ ใบนี้นะคะ New Beginning นะคะ ว้าว ได้ไพ่ดีจังเลยนะคะ ในช่วงของวันเกิด A new adventure awaits, embrace it and live your dreams passionately นะคะเขาบอกว่าadventure ใหม่ๆนะคะ ความท้าทายใหม่ๆกำลังที่จะเริ่มขึ้นแล้วนะ ให้คุณมีความยินดีนะคะ กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้แบบมี passion นะ ไม่ต้องบอกให้มี passion หรอก เพราะว่าคุณมี passion เยอะอยู่แล้วช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆนะ ที่จะทำให้ปีนี้เป็นปีทองนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ ใครอยากเคลมก็พิมพ์น้อมรับนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูส่วนตัวอย่างที่แจ้งนะคะ แอดไลน์มาสอบถามโปรกันได้ค่ะ วันนี้ไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ